เป็นไอ้นั่นแหมเป็นมันหนึ่งในมันพื้นบ้านที่หายากแฮงแล้วค่ะ ดับแนวจนสิเบิดแล้ว เพราะว่ามันก็ห่างหายไปตามกาลเวลาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สูญหายไปตามกาลเวลาสินะ แบบการขยายเผ่าพันธุ์เพิ่นก็สิบ่ค่อยมีขยายปานใดสินะคะ เพิ่นก็บ่ค่อยอนุรักษ์กันปานใด มันก็เลยเริ่มหายไปสูญหายไปสิแหม เอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นอยากกินแหม เอื้อยผู้เพิ่นอยู่ทางไกลแหมค่ะ เพิ่นอยากกิน เพิ่นว่าอยากกินมันสาคู โดยความแบบอยู่แถวบ้านมันพอหาได้ แม่บักหล่าก็เลยว่าตั้งใจว่าสิหามันสาคูไปให้เพิ่นกินแหม แต่ว่าหาบ่ได้เลยค่ะ นี่ล่ะ ต้องขอบคุณเอื้อยเพิ่นได้ที่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินมันสาคู มันก็เลยเฮ็ดให้แม่บักหล่าเสาะแสวงหา ก็เลยตั้งใจว่าได้อยู่ประมาณกำมือหนึ่งเนี่ยค่ะ ประมาณ 10 กว่าหัวได้ ตั้งใจว่าครับผม แม่ <laughs> ขุดมันสาคูสิเอาไปปลูกลูก แม่บักหล่าก็เลยตั้งใจว่าส่วนหนึ่งนี่เจ้าของสิเอาปลูกไว้ขยายเผ่าพันธุ์เพิ่นต่อไปนะคะ ปีนี้ปลูกปีหน้าได้กินสินะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนี่สิแบ่งไปให้เอื้อยเพิ่นปลูกนะคะ เอื้อยผู้เพิ่นอยู่ทางไกลค่ะ ที่เพิ่นอยากได้มันสาคูที่เพิ่นอยากกินสินะคะ สิแบ่งไปให้เพิ่นเอาไปปลูกค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ แม่บักหล่าพาม่วนมาอีกแล้วคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เอาของดีมาฝากอีกแล้วค่ะ มาพ้อของดีค่ะ จุจุจุ <laughs> อยู่โพนนาหญ้า อยู่โพนนาหญ้าค่ะ มานาค่ะ ก็เลยแวะขึ้นมาเบิ่งโพนนาหญ้า เพิ่นว่าเพิ่นเอามันสาคูมาปลูกอยู่ในโพน เพิ่นว่า บัดทีนี้ปีกายน่ะมันแห้งแฮง บ่ได้กิน บ่ได้ขุด ปีนี้แม่บักหล่าก็เลยมาเบิ่งว่ามันเกิดบ่ เพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดแนวค่ะ มันสาคูนี่เป็นมันแซ่บ แล้วก็หากินยาก ซุมื้อนี่หากินยาก ยอมรับว่าหายากแฮงค่ะ บัดทีนี้ย่าเพิ่นว่า แม่บักหล่าด้วยความจ่มเนาะค่ะ จ่มแบบ จ่มหาสินะว่า ถามย่า ถามหน้า ถามหลัง ถามหั้นถามนี่นะคะ ว่าอยากได้มันสาคูไปปลูก สิเอาไปเฮ็ดแนว ไปปลูกอยู่เฮือนสินะคะ เพราะว่ามันสาคูมันหายากสินะ ย่าก็เลยว่า เอ้า อยู่นาย่าเด้มันมีอยู่ เพิ่นว่า ย่าปลูกไว้หลายอยู่ เพิ่นว่า แต่บ่ฮู้ว่าเขาถมดินเบิดบ่ เพิ่นว่า แต่ปีกายน่ะบ่ได้ขุดกินค่ะ ปีกายมันแห้งแล้งแฮง มันสาคูบ่เกิด ปีนี้ฝนตกแหมค่ะ แม่บักหล่าเลยมาเบิ่ง มันสาคูเกิดแล้วค่ะ มันสาคูขึ้นหน่อเพียบเลยค่ะ แต่ว่านี่ย่าเพิ่นบอกว่าดินมันถมเบิดเพิ่นว่า นี่ล่ะค่ะ เหลือบ่หลายล่ะค่ะ เหลือนิดนึงเพิ่นว่า เหลือแค่นี้เองเพิ่นว่า เบิ่งติล่ะ นี่เหลือแค่นี้เอง ที่มันเกิดขึ้นมาให้เห็นนี่นะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แม่บักหล่าก็เลยสิมาขุดเอาค่ะ สิมาขุดเอามันสาคูอยู่เฮือนย่า อยู่นาย่าค่ะ อยู่โพนนาย่า เสร็จแท้ เนี่ยค่ะเพิ่นกำลังแบบว่าฝนมันตกนะคะ ฝนตกหว่าง 3-4 มื้ออาทิตย์หนึ่งหว่างหั้นนะคะ หว่างประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นล่ะค่ะ เพิ่นซุ่มนะ พอแต่เพิ่นซุ่มมันก็ขวบปีเพิ่นเนาะ ขวบปีที่เพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นสิแตกหน่อออก แบบว่าขยายเผ่าพันธุ์ของเขานะคะ ช่วงหน้าฝนเพิ่นก็แตกหน่อขึ้นมา มันสาคู แม่บักหล่าสิลองขุดเบิ่งก่อนค่ะ สิเอาไปปลูกอยู่เฮือน สิเอาไปปลูกอยู่เฮือนค่ะ ละสิเอาไปปลูกให้เพิ่นขยายพันธุ์นะคะ หายากแฮงค่ะ มันสาคูนี่คันปีใดเฮาบ่ได้ขุดนี่ หัวเพิ่นก็สิเน่า แล้วก็เพิ่นก็สิแห้งเน่าตายไปเลยนะคะ มันก็คือว่าเฮาต้องขุดทุกๆ ปีค่ะ เพราะแต่ปลูกแล้วเนี่ยเฮาต้องขุดทุกๆ ปีเพื่อแบบให้หัวเพิ่นหมุนเวียนนะคะ แต่ว่าที่นี่นี่ อยู่โพนเถียงนาย่าแบบโพนบ่ได้มีเถียงเนาะค่ะ ดินมันแข็งแฮงนะ ปีกายนั่น มันแห้งมันแล้งหลาย ดินมันแข็งแฮง ต้นมันสาคูมันก็เลยตาย บัดบ่ได้ขุด พอแต่บ่ได้ขุดบัดนี้ หัวมันก็เลยกระแด้ง หัวบ่ใหญ่ค่ะ โอเค แล้วแม่บักหล่าขออนุญาตขุดเบิ่งก่อนนะคะเด้อ สิขุดให้เบิ่งค่ะ ขุดให้เบิ่ง โอ้ย โอ้ย ดังตั้งแต่แมบแมบ ไม้ดีดดัง ไม้ดีดดัง ดังตั้งแต่แมบแมบ บ่เหลือละล่ะบัดนี้ดังคอย โอ้ย เจ็บ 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 ไห้ซะบ่ ไห้นี่คือสิอยากอายเพิ่นอยู่ดอกนะ นี่ค่ะ กำลังเกิดเนี่ย หน่อเพิ่นกำลังสิเกิด สิขุดเอาไปปลูกก่อนเด้อค่ะ ว้าย นี่ค่ะ สิให้เบิ่ง ได้แล้วค่ะ แม่บักหล่าได้ของดีแล้วค่ะมื้อนี้ ดีใจแฮงหลายค่ะ มื้อสิให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้คือหัวเพิ่นแบบว่าปีกายนั่น ปีกายด้วยความแบบว่ามันแห้งแล้งแฮงหลาย บัดนี้ดินโพนมันแข็งนะคะ หญ้าก็เลยบ่ได้มาขุดไปกิน ปกติคันแม่นไอ้มันสาคูนี่เพิ่นสิขุดไปกินทุกๆปี พอแต่ขุดไปกินทุกๆปีก็คือว่าเฮากินหัวใหม่ หัวเก่า หัวเก่าเพิ่นก็สิเกิดหัวใหญ่ แบบประมาณว่าหมุนเวียนกินกันทุกๆปีสินะคะ แล้วก็ขุดให้ดินมันร่วนมันซุย มันก็สิหัวเพิ่นก็สิแบบแตกเหง้าแตกกอใหญ่นะคะ แต่ที่นี่ปีกายนั่นบ่ได้ขุดกิน ดินมันแข็ง มันแห้ง มันแล้งแฮงหลายสินะคะ เบิ่งติล่ะ หัวเพิ่นก็เลยกระแด้งค่ะ หัวเพิ่นก็น้อยมาลอดปอดแปดนะคะ หัวกระแด้ง บัดนี้พอแต่ตกมาปีนี้ฝนมาค่ะ พอแต่ฝนมาบัดนี้เพิ่นถืกฝนเนาะค่ะ เพิ่นแตกหน่อขึ้นค่ะ หัวปีกายเด้อค่ะ หัวน้อยๆปีกายนี่ เพิ่นแตกหน่อขึ้นมา แม่บักหล่ามาพ้อของดีค่ะ เขาเอิ้นว่าปากพา ปากพาโชคดี <laughs> เดี๋ยวความจ่มนะ จ่มหาของอยู่ของกินสินะ ถามย่านะว่าอยากได้แนวมันสาคูไปปลูกอยู่เฮือน เอาไว้แบบขยายเผ่าพันธุ์มันสินะคะ หายาก มันสาคูเป็นมันที่แบบว่าหายากนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าก็อยู่นาย่าเดมีว่าซั่น แม่บักหล่าก็เลยมาเบิ่ง พอแต่มาเบิ่งก็ได้เลยค่ะ โชคดีแฮงค่ะ มันสาคู สิให้เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ นี่หัวใหญ่ อันนี้ก็บ่ได้กินรสชาติมันสาคูนี่โดนแล้วเด้อค่ะ อุ้ย หลายปี มันสิบ่เป็นเกือบ 10 ปีแล้วบ่ค่ะ นี่ คันแม่นหัวใหญ่เพิ่นก็สิเป็นลักษณะสิเป็นซี้เด้อค่ะ ปึ๊บ ซูม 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 นี่ค่ะ ลักษณะหัวเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ อันนี้มันเป็นหัวกระแด้งเด้อค่ะ บัดนี้ที่นี่พอแต่เฮาต้มนี่ หัวเพิ่น ช่วงปลายหัวเพิ่นนี่สิเป็นนิ่มๆ เนื้อเพิ่นสิเป็นสีขาวนิ่มๆ เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มกินแล้วมันสิมีรสชาติหวานค่ะ มันสาคู เป็นไอ้นั่นแหม เป็นมันหนึ่งในมันพื้นบ้านที่หายากแฮงแล้วค่ะ ดับแนวจนสิเบิดแล้ว เพราะว่ามันก็ห่างหายไปตามกาลเวลาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สูญหายไปตามกาลเวลาสินะ แบบการขยายเผ่าพันธุ์เพิ่นก็สิบ่ค่อยมีขยายปานใดสินะคะ เพิ่นก็บ่ค่อยอนุรักษ์กันปานใด มันก็เลยเริ่มหายไป สูญหายไปสิแหม แต่แม่นแต่ว่าคันเฮาเสาะแสวงหานั่นก็ยังพอมีได้อยู่ค่ะ แต่ว่าหากินบ่ได้เลย แม่บักหล่าหา เอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นอยากกินแหม เอื้อยผู้เพิ่นอยู่ทางไกลแหมค่ะ เพิ่นอยากกิน เพิ่นว่าอยากกินมันสาคู โดยความแบบอยู่แถวบ้านมันพอหาได้ แม่บักหล่าก็เลยว่าตั้งใจว่าสิหามันสาคูไปให้เพิ่นกินแหม แต่ว่าหาบ่ได้เลยค่ะ นี่ล่ะ ต้องขอบคุณเอื้อยเพิ่นเด้ที่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินมันสาคู มันก็เลยเฮ็ดให้แม่บักหล่าเสาะแสวงหา ก็เลยตั้งใจว่าได้อยู่ประมาณกำมือหนึ่งเนี่ยค่ะ ประมาณ 10 กว่าหัวได้ ตั้งใจว่าครับผม แม่ขุดมันสาคูสิเอาไปปลูกลูก แม่บักหล่าก็เลยตั้งใจว่าส่วนหนึ่งนี่เจ้าของสิเอาปลูกไว้ขยายเผ่าพันธุ์เพิ่นต่อไปนะคะ ปีนี้ปลูกปีหน้าได้กินสินะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนี่สิแบ่งไปให้เอื้อยเพิ่นปลูกนะคะ เอื้อยผู้เพิ่นอยู่ทางไกลค่ะ ที่เพิ่นอยากได้มันสาคูที่เพิ่นอยากกินสินะคะ สิแบ่งไปให้เพิ่นเอาไปปลูกค่ะ
แม่เป็นหยัง
เหม็นไก่ตายมื้อนั้นเด้ที่เฮามาเห็นไก่ตายลูก
อะไรล่ะ
ด้วยความแบบของย่าเพิ่นก็บ่ค่อยหลายปานใดเลยบ่กล้าปลูก บ่กล้าขุดของเพิ่นหลายนะคะ ย้านย่าจ่มว่าขุดของเพิ่นไปเบิดสินะ <laughs> หนูโทษครับ โอเค เก่งมาก จับบ่ได้ลูก
มันพังหยัง
ขาดมันสิพัง เนี่ยค่ะ ย้านขุดหลายละ ย้านของย่ามันเบิดนะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่ามาลัก ลูกไผ่ผู้ดีมาขุดมันสาคูย่าไปจนเบิดสินะคะ <laughs> แล้วต้องท่าให้ฝนใหญ่มากแล้วก็ให้มันเข้าฤดูฝนเต็มที่ก่อนสิได้ฮู้ว่าไอ้โตที่เหลืออยู่โพนนาย่านี่ มันสิเหลือหลายปานใด ก็คือว่าคันแม่นเขาเหลือหน่อยเหลือหลายเขาสิโผล่ขึ้นมา แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าย่าเพิ่นว่าเขาเอาดินถมเบิด เพิ่นว่า แบบว่าให้เพิ่นมาปรับพื้นที่นาให้ แล้วผู้เพิ่นปรับเพิ่นก็บ่ฮู้ซี้นะคะ เพิ่นก็เลยแบบเกดดินไถดินขึ้นมากลบโพนเบิด มันก็เลยกลบถืกไอ้เหง้ามันเบิดซี้นะคะ มันก็เลยแบบเหลืออยู่นิดเดียว โอเคค่ะ เบิดละค่ะ แม่บักหล่ากะสิขออนุญาตเมือบ้านก่อนเด้อค่ะ สิเอามันชุดนี้ไปปลูกอยู่ในสวนก่อน
จะเอา
ค่ะ
ไปนำ
ครับผม
ไปเอานี่ใส่หลังแม่
ครับ โอเค ลุยกันเลยค่ะ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนนะคะ สิบ่ได้ปลูก สำหรับคลิปนี้แม่บักหล่าพาม่วนกะกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามรับชมคือเก่าเด้อค่ะเด้อ แม่บักหล่าพาม่วนกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ ครับ